สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเดอะนัทเทพบอลครับกับการ preview ก่อนเกมครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ฟุตบอลลีกกลับมาเข้มข้นเหมือนเดิมแล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการครับพักเบรกครับออกไปรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกโอ้โหถือว่าในรายการทีมชาติเนี่ยเข้มข้นเสียเหลือเกินครับสนุกและก็ดุเดือดกันมากๆครับและสำหรับโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในค่ำคืนวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนั่นเองครับสนุกแน่นอนครับเกมนี้เพราะว่าอันดับในลีกเนี่ยใกล้เคียงกันเสียเหลือเกินครับมาดูตารางคะแนนครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยแล้วกันครับก็อันดับที่1 18 คะแนนอย่างด้านของลิเวอร์พูลอันดับที่2และ3เนี่ยคะแนนเท่ากันเลยครับ17 คะแนนทั้ง2ทีมก็เป็นอันดับที่2อย่างแมนซิตี้และอันดับที่3ครับอย่างด้านของอาร์เซนอลครับส่วนอันดับที่4กับอันดับที่5คะแนนเท่ากันเช่นเดียวกันครับอันดับที่4เนี่ยเป็นทางด้านของเชลซีครับแล้วก็อันดับที่5เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าส่วนเกมวันนี้ครับทางด้านของไบรตันอันดับที่6จะบุกมาเจอกับนิวคาสเซิลอันดับที่7ครับคะแนนเท่ากัน12คะแนนแข่งไปทั้งหมด7เกมเนี่ยทั้ง2ทีมสูสีครับผลงานเท่ากันเลยนะครับชนะ3เสมอ3แพ้1ครับแต่ว่าไบรตันเนี่ยยิงไปทั้งหมด13ประตูเสียไป10ส่วนด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยยิงไป8ประตูเสียไป7ก็ผลตามประตูของเจ้าทีมเยือนอย่างไบรตันดูดีกว่าครับเล็กน้อยครับแต่ว่าอันดับคะแนนเท่ากันถึงบอกว่าเกมวันนี้สนุกอย่างแน่นอนครับมาดูในส่วนของ Head to Head ครับที่ทั้ง2ทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันมาครับก็ย้อนกลับไปสัก10เกมแล้วกันครับก็10เกมเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันสุดๆครับดูไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยเพราะว่าการเจอกัน10เกมหลังสุดจบกันไม่ลงเนี่ยเสมอกันไปทั้งหมด4เกมครับแล้วก็เป็นนิวคาสเซิลที่เอาชนะไบรตันไปได้3เกมและก็เป็นทางด้านของไบรตันครับที่เอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลไปได้ทั้ง3เกมเช่นเดียวกันครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านครับอย่างด้านของนิวคาสเซิลก่อนเลยแล้วกันครับ7เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเพิ่งพลาดท่าพ่ายไปแค่เกมเดียวครับเป็นเกมเยือนที่บุกไปเจอกับทางด้านของฟูลแลมครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยถือว่าสถิติของนิวคาสเซิลเองยังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับยิ่งเป็นเกมในบ้านครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เปิดเลกมาเนี่ยนิวคาสเซิลในบ้านยังไม่เคยแพ้กับใครเลยครับ7เกมที่ทำการแข่งขันชนะ3ครับเสมอ3แล้วก็แพ้ไปเพียง1เกมก็ถือว่าผลงานโดยรวมของนิวคาสเซิลใน7เกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่ายังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับ มาดูฟอร์มทีมเยือนครับอย่างทางด้านของไบรตันกันบ้างครับก็อย่างที่บอกไปว่าผลงานของนิวคาสเซิลกับไบรตันในเลกแรก7เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถือว่าสูสีกันมากๆครับทางด้านของทีมเยือนอย่างไบรตันเองเนี่ย7เกมก็เพิ่งพลาดท่าพ่ายไปแค่เกมเดียวเป็นเกมที่บุกไปเจอกับเชลซีแพ้ออกมา4-2แต่ถือว่าผลงานโดยรวมเนี่ยดูดีมากครับก็ไบรตันเอง7เกมครับชนะ3นะครับแล้วก็เสมอไป3เกมแพ้ไป1เกมผลงานสูสีแบบนี้เกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนครับมาดูคาดการณ์ครับ11ตัวจริงของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลกันก่อนเลยครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็คงจะใช้ทางด้านผู้รักษาประตูหนึ่งอย่างด้านของนิกโป๊ปครับฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งเสียประตูไปแค่7ประตูเท่านั้นเองครับส่วนด้านซ้ายนะครับรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยถ้าคาดการณ์น่าจะใช้เป็นทางด้านของฮอนครับก็ถือว่า เกมรับของฮอนค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็การเติมเกมริมเส้นหรือว่าการไปช่วยเกมรุกในแนวกลางเนี่ยก็ถือว่าฮอนทำได้ดีมาอย่างต่อเนื่องส่วนด้านขวาครับวันนี้คิดว่าน่าจะใช้เป็นทางด้านของทิปเปียครับก็ถือว่าผลงานดูดีมาโดยตลอดรักษาตำแหน่งตัวจริงมาได้โดยตลอดครับการเติมเกมริมเส้นหรือการไปช่วยเกมในแนวกลางเนี่ยก็ทิปเปียทำได้ดีมาโดยตลอดส่วนทางด้านเซนเตอร์ครับในส่วนของเซนเตอร์คู่เนี่ยน่าใช้เป็นทางด้านของแดนเบิร์นครับก็ถือว่าแดนเบิร์นมีเกมรับที่เหนียวแน่นมาโดยตลอดอยู่แล้วส่วนอีกคนนึงครับรู้สึกว่าวันนี้ถ้าจากการคาดการณ์น่าใช้เป็นทางด้านของฟาเบียชาที่เกมรับค่อนข้างดีอยู่แล้วครับมาดูสามประสานตรงกลางครับด้านซ้ายวันนี้คิดว่าน่าใช้เป็นทางด้านของโจลิงตันครับที่ต้องบอกว่าเกมรับก็ดีตรงกลางเนี่ยจงตันเองสามารถสร้างสรรค์เกมลุกได้การเติมเกมริมเส้นหรือแม้แต่การเข้าไปในพื้นที่จบสกอร์โจลิงตันก็ทำได้ดีครับส่วนด้านขวาเนี่ยน่าใช้เป็นทางด้านของโทนาลี่ครับจากตุรกีก็ต้องบอกว่าคนนี้เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของนิวคาสเซิลเกมรับดีการเติมเกมการสร้างสรรค์เกมลุกเนี่ยค่อนข้างดีส่วนตรงกลางเนี่ยตัวเก๋าครับอย่างด้านของกิมาไลท์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเก๋าของนิวคาสเซิลเลยก็ได้การจบสกอร์ดีครับการเติมเกมการสร้างสรรค์เกมในเกมรุกเนี่ยกิมาไลท์ทำได้ดีมาโดยตลอดเลยครับสามประสานในแนวหน้าวันนี้ครับก็ทางด้านของนิวคาสเซิลถือว่าจัดเต็มครับด้านซ้ายน่าจะใช้เป็นทางด้านของอเมรอนครับที่ต้องบอกว่าการทำเกมริมเส้นครับค่อนข้างจะดีเลยส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นทางด้านของกอร์ดอนครับก็ต้องบอกว่าการสร้างสรรค์เกมรุกของกอร์ดอนเนี่ยมักสร้างเซอร์ไพรส์นิวคาสเซิลมาโดยตลอดการเข้าไปถึงพื้นที่สุดท้ายโอกาสใช้ในการจบสกอร์ก็ค่อนข้างดีส่วนหน้าเป้าวันนี้ครับตัวเก่าอย่างทางด้านของอีซักครับก็ต้องบอกว่าที่เด็ดที่ขาดวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอีซักเนี่ยอาจจะมีลูกเซอร์ไพรส์เห็นกับทางด้านของนิวคาสเซิลก็เป็นได้ครับ มาดูคาดการณ์ 11 ตัวจริงครับของทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันกันบ้างครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของเฟอร์บูเกตครับแล้วก็ ด้านซ้ายในแนวรับครับก็น่าจะเป็นทางด้านของแวนแมนครับที่ต้องบอกว่าแนวรับเนี่ยของแวนแมนค่อนข้างมีระเบียบวินัยแล้วก็การเติมเกมรุกริมเส้นรวมไปถึงการช่วยสร้างสรรค์เกมลุกตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีส่วนด้านขวาเนี่ยน่าใช้เป็นทางด้านของคาดิโอกูครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีเกมรับค่อนข้างดีครับระเบียบวินัยค่อนข้างดีการเติมเกมรุกเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันส่วน2เซนเตอร์ตรงกลางครับน่าใช้เป็นทางด้านของเวสเตอร์ครับและประกบคู่กับทางด้านของเรวิสก็ถือว่าเป็น2เซนเตอร์เนี่ยของทางด้านไบรตันที่เกมรับค่อนข้างดีครับแล้วก็การเติมเกมรุกตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยครับตรงกลางของทางด้านไบรตันกันบ้างครับกลางต่ำเนี่ยซ้ายน่าใช้เป็นทางด้านของบาเรล่าต้องบอกว่าแม่งทั้งเร็วทั้งคล่องเลยครับตัวนี้ครับก็ถือว่าวันนี้มีโอกาสได้เป็นตัวจริงด้วยน่าโชว์ผลงานได้ดีครับส่วนด้านขวาเนี่ยนะครับน่าจะใช้เป็นทางด้านของอินเชลวูดครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีความคล่องความเร็วสามารถเติมเกมรุกได้ดีแล้วเกมรับเองเนี่ยก็สามารถลงมาช่วยได้แบบมีระเบียบวินัยด้วยเช่นเดียวกันสามประสานตรงกลางของทางด้านไบรตันครับซ้ายสุดเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของมินเต้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะ ที่มีความไวความคล่องสูง การสร้างสรรค์เกมริมเส้นแม่งโคตรจะดีครับสำหรับตัวนี้ ส่วนด้านขวาครับนักเตะต่างเอเชียครับต้องบอกว่าทั้งเร็วทั้งคล่องการจบสกอร์เนี่ยถือว่าเฉียบคม อย่างทางด้านของมิโตมะนั่นเองครับก็ถือว่ามีมิโตมะเนี่ยไบรตันเองเนี่ยอุ่นใจได้เลยครับส่วนตรงกลางครับน่าจะเป็นทางด้านของรัชเจอร์ครับก็ต้องบอกว่าเกมรับค่อนข้างดี การสร้างสรรค์เกมรุกค่อนข้างดี โอกาสที่จะขึ้นไปเติมเกมรุก แล้วใช้โอกาสในพื้นที่การจบสกอร์ก็ค่อนข้างเฉียบคมเช่นเดียวกันเป้าวันนี้ครับคงหนีไม่พ้นครับมหาเทพอย่างทางด้านของเวลเบกครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเดอะแบกของไบรตันเลยก็ว่าได้
หน้า
แล้วนาทีนี้กำลังเข้าฝักสุดๆ โอกาสในพื้นที่การจบสกอร์ค่อนข้างที่จะเฉียบคมเลยครับสำหรับทางด้านมหาเทพเวลเบกนั่นเองครับคู่นี้สนุกอย่างแน่นอนครับถ้าพูดถึงสกอร์ที่คาดการณ์เนี่ยนัดมองว่าเอาจริงๆนะมุมเสมอหน้ากว้างเนี่ยเป็นไปได้มากที่สุดครับแต่ถ้าถามว่าโมเมนตัมวันนี้ใครมีโอกาสชนะมากกว่ากันนัดยังคงไว้เนื้อเชื่อใจเกมในบ้านของนิวคาสเซิลครับว่าอย่างน้อยที่สุดน่าจะเปิดบ้านเบียดแล้วก็เก็บ3คะแนนไปได้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าทำใจเลือกข้างไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้มองบนๆไว้ได้เลยครับแนวรุกดีด้วยกันทั้งคู่แต่แนวรับยังคงเป็นปัญหาของทั้งสองทีมเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้มองบนๆติดไว้ก็ได้ใครที่ชมคลิปนี้ครับสกอร์จะจบเท่าไหร่ใครจะเป็นผู้ชนะร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันบอกหน่อยและจะเจอกับนัดได้ในเกม preview ก่อนเกมแบบนี้ในคลิปต่อๆไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยเจอกับนัดแบบนี้ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนกับการ preview ก่อนเกมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ